สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมารีวิว two time ก็ใช่ตามนั้นแหละโอ้ยอย่าแป๊บ ก็ two time ไม่ได้ถูก rework แล้วนะทุกคน ช้า มันโหลดช้านิดนึง นี่ two time rework แล้วเพราะนี่ two time ไม่ถูก rework แล้ววีบีวีบีวีบีถือว่าเป็นเรื่องที่โคตรดีเลย เย้โคตรดีเลยครับท่านผู้ชม ขอเวลาปรับความผิดสักครู่หนึ่งวัดทำไมมันแหลกวะ เกมจะเริ่มแล้ว
ฟัง
มาดูสิ
ให้
นี่โชว์ตัวโชว์ตัว ไม่เล่น ไม่ตัดตอนแต่ตัดตอนไปเจอแปลงร่างเป็น two time โอเค ตัดมาตอนที่มาเล่นเลยเลยกัน ก็วิธีทำให้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวทำไม two time มีชีวิตเดียวทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะ two time มันมีเงื่อนไขในการเอาชีวิตที่สอง
อะไร
ให้ท่านผู้ชมกด skill 3
ให้มันหมุน
ที่เหลือก็ทำ damage ครบ150คุณก็จะมีชีวิตที่สองแล้ว
ปากไป
หาก่อนนั่นไง
ไปที่อะไร
ล็อกเป้าหมายล็อกเป้าหมาย
ฮะ
ล็อกเป้าหมายชิงไอ้ไม่โดนไม่โดนวิ่งวิ่งวิ่งไม่โดนไม่โดนเดี๋ยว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 โชว์โง่ซะงั้น เปิดมาก็โชว์โง่แล้วทำไมตัว stun เยอะจังเลย
เสื้อน้องไม่ใช่เหรอ
วาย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 ไมเคิลแจ็คสันทุย
ไปให้พ่อ
ก็ถ้าเกิดตีด้านหลังคุณจะได้ดาว
อย่าไปให้พ่อ
ถ้าเกิดตีด้านหลังฆาตกร damage จะเป็น100จะเป็น75ถ้าเกิดตีด้านหน้า ตีด้านหน้าจะเป็น50
พ่อมันจะซื้อเครื่องใหม่ไหมเอาเครื่องเก่าให้ปราดไป
ซื้อเครื่องใหม่
พ่อมันอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องรอบโจมตีฆาตกรให้มันตาย
โดนประมูลอย่างนี้ไปเลย
มันถามว่าพ่อมันจะเอาเครื่องใหม่ไหมเครื่องเก่าจะให้ปราด
ไล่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 หาฆาตกรหาฆาตกรก่อนครับท่านผู้ชมฆาตกรหนี
เนี่ย
นะ
สวัสดีครับสวยๆฟันอ้าวเฮ้ยไม่โดนไม่โดนหนีก่อน
ก็เออถ้ามันไม่ใช่นาทีแล้วไม่เอาก็ไม่เอา
หายตัว คืนนี้ฆาตกรก็จะมองเห็นนะแต่มองเห็นไม่ชัด หายตัวก่อนหายตัวก่อนหายตัวก่อน คือตัวจะเตี้ยลงทำให้ฆาตกรมองเห็นได้ยากขึ้น คือผมต้องไปตีด้านหลังฆาตกร อย่ามาทางนี้ครับพี่ชาย อย่ามาทางนี้ครับพี่ชาย เออตามอย่างนั้นแหละ สวัสดีครับพี่ชายไม่โดน ไม่โดนไม่โดนวิ่ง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  โอ้ไม่ไม่ไม่อย่ามาเล็งผมพี่ พี่ชายอย่าเล็งผม
ไปแผนที่
โอ้ยต้องรอ skill เขาได้อีก อย่าเล็งผมพี่ชาย ต้องเปิด shift lock แล้วเพื่อความง่าย อ้าว AFK เหรอพี่ชาย AFK เหรอคะฉันเป็นคนแปลกหน้าคนแปลกหน้าเหรอพี่ เหรอ จิ้มด้านหลังนี่เห็นไหมจะมีหลอดนี้ขึ้นมา ต้องตีให้หลอดเต็มหลอดมันถึงใจนั่น เฮ้ยพี่ชายทดลองอะพี่ชายไม่ตีอะ สวยสวยสวยพี่ชายโดนเล่นฟันด้านหลัง ต้องค่อยๆย่องผมเล่นเดี๋ยวนี้ผมเล่น two time คนเดียว ไม่เอานะขอเพื่อน two time หน่อยอย่างน้อยคนนึง สักคนก็ยังดี สักคนยังดีอะขอเพื่อน two time จิ้มเรียบร้อยเอายัง เออ ถ้าฟันด้านข้างมันก็ไม่เต็มหลอดอะ ต้องฟันอีกรอบนึงรับประกันเต็มแน่ โอ้โห ตัวยังเขียวๆอะ ปกติผมไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนี่โฟร์เคนอะ แต่ผมกลับมาเล่นเพราะว่าอย่าพี่ชายอย่า ครับพี่อย่าครับพี่อย่าครับพี่ อย่าครับพี่ ตีแม่งนี่เรียบร้อยฮีฮีกูมีสองชีวิตแล้ว เอาดิอะ ฮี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 อะไม่กลัวตายแล้วไม่กลัวตายโว้ย เอาดิพี่เอาดิเอาดิ เอาดิ ฮีฮีนี่เป็นไงท่านผู้ชม two time ชีวิตที่สอง ก็อันนี้จะพิเศษหน่อย ถ้าเกิดคุณกดเต้น นี่ สังเกตหน้าอกครับหน้าอกมันจะมีเรืองแสงแบบ ตรงจุด save จะเรืองแสง ก็ two time แล้วในร่างสองจะมีสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมีปีกเพิ่มขึ้นมาและจุด save ที่เก็บตรงตัว ก็ในชีวิตที่หนึ่งเขาจะไม่มีอันนี้ไม่มีจุด save ตรงตัวและไม่มีปีก ก็นี่คือชีวิตที่สอง แล้วก็ต้องกลัวตายด้วยเพราะว่า skill 3ที่ของผมมันมีชื่อว่าพิธีกรรมมันนะ ก็มันหาใช้ได้แค่ครั้งเดียว คุณฟังไม่ผิดมันใช้ได้ครั้งเดียว งั้นมารีวิวกันก่อน ก็ skill หนึ่งเป็นการใช้ดาบจิ้มไปด้านหน้า cooldown 30 วิ เออน้องผมร้องขอ ถ้าเกิดมีเสียงเข้าแทรกก็ขอโทษด้วยเด้อ
อะไรอะปาล์ม
ล้ม ล้มตรงนี้ ล้มอีกรอบนึง
ล้มอะไรอีกอ่ะ
และ skill ที่สองมัน skill หายตัว ก็สามารถกด cancel ได้
ไปไหน
แต่ผมจะไม่ทำเพราะว่าถ้าเกิดกด
ไหน
skill ที่สองแล้วตามด้วย skill ที่หนึ่ง
ไหนล้มยังไง
มันจะพุ่งแล้วไปกระจ้วง ไปจ้วง แบบนี้ ก็ถ้าเกิดจะใช้ท่าเมื่อกี้ควรแนะนำไม่ใช้
ชอบแต่ล้มนี่เนาะ
shift lock เพราะว่ามันจะได้ตีได้โดนง่ายขึ้น โอ้โอ้โอ้อย่างนี้ต้องกลัวตายแล้ว วิ่ง วิ่งสุดชีวิต วิ่งสุดชีวิต two time Hit no stop
นอนนอน นอน
stop man
นอนเลย
stop man อย่าอย่า ข้าพเจ้าพร้อมวิ่งทุกวินาทีเด้อ
เป็นอะไร
รอดแล้วรอดแล้วเต้นเลย
เป็นอะไร
นั่น
เออ
เย่ผมชนะแล้ว two time รอด
นอนแทนที่จริง
two time รอดแล้ว ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม คามุย